สวัสดีครับผมก๊อฟครับ วันนี้จะมาแนะนำสองคันนี้นะครับ Mercedes-Benz C สามห้าศูนย์ อี นะครับผมเป็นโมเดล ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า Plug-in Hybrid ทั้งคู่เลยนะครับผมแต่ สอง คันนี้เนี่ยต่างกันที่รุ่นย่อยนะฮะคันสีเทาเนี่ย AMG Dynamic นะเพื่อได้รีวิวไปเร็วๆนี้นะครับผมส่วนคันสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นรุ่น Exclusive นะฮะคันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่รองลงมาจาก AMG นะฮะราคาแตกต่างกันอยู่ แปดหมื่น บาทนะครับผมโดยเจ้าคันที่เป็นรุ่น AMG นะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สองพันสิบหก เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลนะฮะส่วนคันที่เป็นสีบรอนซ์เงินรุ่น Exclusive นะครับผมคันนี้ก็มีดีไม่แพ้กันนะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันสิบหก เช่นเดียวกัน เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับผมเลขไมล์ต่างกัน ราคาต่างกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาชมทั้งสองคันนี้ว่าไอ้ส่วนต่าง แปดหมื่น บาทเนี่ยในรุ่นท็อปคุณได้อะไรบ้าง และในรุ่นที่รองลงมาจากรุ่นท็อปมีอะไรให้ใช้งานบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปชมเลยครับ และเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับผมเรามาเริ่มกันที่รุ่น AMG ของ ซี สามห้าศูนย์ อี รุ่นโมเดล ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ครับ คันสีเทาเนาะ เจ้าคันนี้นะฮะเป็นรุ่นท็อปนะครับ แน่นอนว่าคุณจะได้หลังคาแก้วนะฮะ ได้ชุดแต่งภายนอกที่เป็นสไตล์ AMG Dynamic ได้ล้อแม็ก AMG ได้ปั๊มเบรก AMG นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคันนี้ วิ่งมาแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ รถปี สองพันสิบหก นะ วิ่งน้อยมากนะครับ ได้กล้องรอบคันด้วยนะ ในส่วนของความปลอดภัยที่ให้มานะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆในส่วนของภายนอกก่อนนะฮะ ด้านนอกของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าสีสันเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะครับผมเมื่อ สอง วันที่แล้วนี่เองนะ แต่สภาพนี่คือสวยมากเลยนะครับผม สีเงาฉ่ำนะผมเจ้าของดูแลดีและใช้งานไม่เยอะนะฮะ ไฟหน้า Intelligent Light System แบบ แอล อี ดี นะฮะ ไฟหน้าอัจฉริยะนี่ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะครับผมดีมากๆ ไม่ใช่แค่เปิดปิดเนาะแล้วก็มีส่วนของกล้องรอบคันนะฮะ ความปลอดภัยนี่คือมาเต็มตามสไตล์รุ่นท็อปเลยนะครับ Park Sensor มีให้รอบคันเช่นเดียวกันนะครับผมอ่าล้อแม็กนี่เป็นล้อ AMG แบบ multi นะ สวยมากๆนะครับผมปั๊มเบรกนะครับเป็นสีเทาสลักคำว่า Mercedes-Benz แล้วก็จานเบรกแบบเจาะรูนะ ดูสวยดูซิ่งมากๆนะครับผมเรื่องของสมรรถนะการขี่นี่ไม่เป็นสองรองใครแน่นอน เพราะว่าช่วงล่างเป็นแบบ Airmatic นะช่วงล่างโช้คถุงลมนะ ดีเลยนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยมาลองนะฮะมาลองสัมผัสดูรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะอ่ะทีนี้เรามาดูที่หลังคานะครับผมก็มีหลังคาแก้วนะ เพราะว่าเป็นรุ่นท็อปเนาะ AMG นะครับก็จะได้หลังคากระจก panoramic glass roof นะ แต่ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับผมเพราะว่ามีม่านบังแดดให้ด้านในนะครับ ตรงนี้ถือว่าดีเลยนะ ทีนี้ด้านท้าย นะครับในรุ่น AMG เนี่ยก็จะได้ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ Kick Sensor นะครับสามารถที่จะเตะเปิดฝาท้ายได้นะครับผมปลายท่อคู่นะฮะนี่ปลายท่อคู่แบบนี้สวยมาก พร้อมช่องชาร์จไฟด้านท้ายนะครับ ก็จะมีในส่วนของช่องชาร์จไฟตรงนี้นะไว้ชาร์จแบตกันนะผมว่าเป็นรถ plug-in เนาะสามารถวิ่งด้วยโหมด อี วี ได้ด้วยนะ ท่านใดที่อยากจะได้รถที่ประหยัดน้ำมันหน่อยนะ เจ้า ซี สาม ห้า ศูนย์ อี นี่ตอบโจทย์มากๆนะครับผม และคันนี้สีสวยมากๆนะครับอ่ะทีนี้เราถัดมาดูภายนอกของคันที่เป็นรุ่น Exclusive กันบ้างนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูภายในกันแต่ละคันเนาะเรามาดูภายนอกกันก่อนนี่ คันนี้นะครับผมเป็นรุ่น Exclusive นะฮะก็เป็นรุ่นที่ รองลงมาจาก AMG นะครับผมสิ่งที่แตกต่างกันโดยที่เราเห็นเลยเนี่ยก็คือหนึ่งเลยไม่มีหลังคากระจกแล้วนะครับอย่างที่สองกันชนหน้ากันชนท้ายเป็นแบบสไตล์คลาสสิกนะครับรวมถึงกระจังด้านหน้าด้วยนะกระจังคันนี้ก็จะเป็นแบบคลาสสิกสไตล์นะครับผมมีในส่วนของดาวลอยแล้วที่เขาเรียกกันนะดาวลอยนะครับผมปี สองพันสิบหก เหมือนกันนะครับ คันนี้เนี่ยก็จะได้ฟังก์ชันในเรื่องของกระจังด้านหน้าที่เปิดปิดได้ นะตอนนี้ปิดอยู่นะครับเพราะว่าไม่ได้สตาร์ทรถนะในส่วนของระบบไฟหน้าแบบเดียวกันนะฮะ Intelligent Light System นะ เป็นแบบเดียวกัน ในส่วนของกันชนหน้าท้ายนี่ก็จะเป็นแบบคลาสสิกนะครับผมก็ไม่ค่อยสปอร์ตเท่า AMG เท่าไหร่นะ เอก็ถือว่าสวยเลยเป็นสีบรอนซ์เงินด้วย ถัดมาที่ล้อนะครับผมล้อของเจ้ารุ่น Exclusive เนี่ยก็จะเป็นสี two-tone สีดำปัดเงานะครับเอล้อก็ดูสวยไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ ปั๊มเบรกสีเทามีคำว่า Mercedes-Benz เหมือนกัน จานเบรกแบบเจาะรูเหมือนกันนะ นี่ ความแตกต่างก็มีแค่ลายล้อแม็กนะครับผม ด้านข้างก็ประมาณนี้นะครับ กระจกมองข้างนะฮะมีแค่ไฟเลี้ยว แอล อี ดี พับเก็บไฟฟ้าอัตโนมัติ ไม่มีกล้องรอบคันเหมือนเจ้า AMG นะ แล้วก็สิ่งที่ขาดหายไปอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีระบบ keyless ที่ประตูนะ น่าเสียดายมากๆเลยนะครับผมน่าจะใส่มาให้สักหน่อย นะเจ้าระบบ keyless ตรงนี้ มาดูด้านท้ายนะ ด้านท้ายนี่ก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะครับผม ในส่วนของรุ่น Exclusive ก็ได้ปลายท่อคู่เหมือนกันนะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้นะฝาท้าย ฝาท้ายจะแตกต่างกันนะครับผม อ่าจะเปิดให้ดู นี่ ไม่ยอมเปิดอีกแล้ว นะเพราะว่ารีโมท อ่าฝาท้ายไฟฟ้าแต่ไม่มีระบบ kick sensor นะ ส่วนในรุ่น AMG เนี่ยจะมีระบบเตะเปิดเตะปิดนะ รุ่น Exclusive จะไม่มีระบบเตะเปิดเตะปิดนะ นี่คือความแตกต่างในเรื่องของฟังก์ชันนะครับผมกับส่วนต่าง แปดหมื่น บาทนะ ลองพิจารณาดูนะครับ ลองพิจารณากันดูนะ นี่ก็คือภาพรวมของภายนอกทั้งสองคันนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูภายใน เรามาเริ่มกันที่รุ่น Exclusive กันก่อน นะครับ ภายในของเจ้ารุ่น Exclusive นี่ สีดำตกแต่งลายไม้สีน้ำตาล มีไฟ ambient นะฮะ เรามาดูกันทีละจุดนะ เริ่มกันที่แผงประตู แผงประตูนะครับ ในรุ่น Exclusive ก็จะเป็นแผงประตูสีดำบุนุ่มนะครับผม มีตกแต่งลายไม้เบาะปรับไฟฟ้า มี memory จดจำสามท่าน ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ กระจกไฟฟ้าก็เป็นอัตโนมัติทั้ง สี่ บานแบบนี้ ดีไซน์ก็ถือว่าสวยคลาสสิกดีนะฮะ สีดำกับน้ำตาลนี่ก็เข้ากันเลยนะฮะ แล้วก็ลายไม้ของเขาก็จะเป็นแบบด้านๆหน่อยนะฮะ ผิวสัมผัสก็จะ texture อะไรต่างๆก็จะเหมือนไม้จริงๆนะครับ ก็ดูสวยดูคลาสสิกดีนะ ทีนี้เรามาดูที่คอนโซลนะ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยทรงกลมเลย สาม ก้านแบบนี้ ฟังก์ชันที่ให้มาก็จะมีปุ่มรับสายโทรศัพท์เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ มี paddle shift นะนี่มีส่วนของ paddle shift ด้วย ไม่จำเป็นต้องเป็น AMG นะครับ รุ่น Exclusive ก็ได้ paddle shift แล้วนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของก้านปรับพวงมาลัยนะครับ นี่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผม อ่า มันไม่โฟกัสเลยนะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมปรับด้วยก้านด้านหลังมี cruise control นะฮะ แล้วก็ cruise control สามารถตั้ง limit ความเร็วได้นะครับผม อ่า การสตาร์ทเป็นแบบปุ่มนะครับ ไฟหน้าอัตโนมัติ คันเร่งแบบธรรมดานะครับผม เป็นคันเร่งแป้นสีดำๆเฉยๆ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เครื่องเล่นนะครับ เป็นระบบ command ออนไลน์นะฮะ นี่ก็จอก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมยังเป็นเวอร์ชั่นเก่าๆอยู่นะ การตกแต่งก็เป็นแอร์ทรงกลมลายไม้มีนาฬิกาอนาล็อกนะ แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะผมที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ รวมไปถึงแป้นตัว controller ตรงนี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วย Dynamic Select นะม่านหลังไฟฟ้านะครับผมตัวปรับยก ground clearance ของตัวรถนะครับ เพราะว่าเป็นโช้คถุงลมเนาะสามารถปรับได้นะแล้วก็โหมดไฮบริดก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะครับอ่าพวงมาลัยคอนโซลไปแล้วเรามาดูที่เบาะตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าแบบนี้สวยๆนะครับผมภายในเรียบร้อยมากนะครับ ภายในเรียบร้อยมาก ระบบเครื่องเสียงแบบธรรมดานะครับ ไม่มีแบรนด์อะไรมา collab นะอ่าเรามาดูเบาะด้านหลังนี่ในส่วนของด้านหลังนี่ก็เป็นเบาะหนังสภาพสวยมีม่านบังแดดด้านหลังให้ด้วยนะฮะเป็นแบบไฟฟ้า ในส่วนของด้านข้างเป็นแบบใช้มือนะครับ เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับผมก็มีม่านด้านข้างม่านด้านหลังให้นะครับ ลายไม้ที่แผงประตูด้านหลังก็เป็นแบบเดียวกับด้านหน้านะครับมีช่องแอร์นะครับผมมี outlet นะฮะซ่อนอยู่ด้านในตรงนั้นนะภายในเรียบร้อยนะครับผมภายในเรียบร้อยมากๆสำหรับรุ่น Exclusive นะฮะทีนี้ถัดมาเรามาดูในรุ่น AMG อ่าเราจะเห็นความแตกต่างกันแล้วอ่าเราเปิดประตูปึ๊บขึ้นมานี่ เราจะเห็นความแตกต่างกันแล้วนะครับ อย่างแรกเลยก็คือสีของลายไม้ สีของลายไม้รุ่น เอ เอ็ม จี เนี่ยจะเป็นลายไม้สีดำนะครับเพื่อนๆ นี่ เป็นลายไม้สีดำ texture คล้ายๆกันนะครับ เป็นแบบด้านๆ ผิวสัมผัสเหมือนไม้จริงๆนะ อ่าและสิ่งที่เพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องเสียงนะครับผมอ่าเป็นของแบรนด์ Burmester นะ นี่ก็จะมีสัญลักษณ์ที่ลำโพงนะครับ เสียงเพราะมากไม่ต้องห่วงเลยนะฮะในเรื่องของเครื่องเสียงรุ่น เอ เอ็ม จี นี่จัดเต็มสุดๆนะครับ อ่าพวงมาลัย เป็นพวงมาลัยแบบ D shape นะครับ นี่พวงมาลัยสามก้านแบบ D shape ท้ายตัด หุ้มด้วยหนัง Nappa นะครับผมสัมผัสนี่นุ่มมือมากนะครับ มาลองจับดูรับรองว่าไม่ผิดหวังนะ แล้วก็การตกแต่งที่พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะ เป็นสีเงินอลูมิเนียม แป้น paddle shift ก็เป็นสีเงินอลูมิเนียมนะ คือดูสวยเลยนะครับผมส่วนฟังก์ชันที่พวงมาลัยก็เหมือนกันนะ ปรับไฟฟ้ามี cruise control แบบตั้ง limit ได้นะ ปุ่มรับสายโทรศัพท์ ควบคุมเครื่องเสียง นะครับผมนะแต่คันนี้ก็จะมีปุ่มหนึ่งเพิ่มเข้ามาก็คือกล้องรอบคันนะ ก็สามารถเรียกใช้กล้องได้นะครับผมเรียกใช้ได้ตลอดเวลาทั้งเดินหน้าถอยหลัง นะ แป้นเบรกแป้นคันเร่งแบบสปอร์ตนะฮะ สวยเลยนะครับผมดูซิ่งเลยนะ อ่าทีนี้เรามาดูที่ตัวเบาะนะฮะ ตัวเบาะเนี่ยดีไซน์จะเหมือนกันนะผมหัวหมอนไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าทั้งตัวนะครับ กระดกหน้ากระดกหลังไฟฟ้า สภาพเบาะนี่สวยๆเลยนะ นี่ขนาดเพิ่งเข้านะฮะ และคันนี้วิ่งไม่เยอะด้วย เจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับ ในส่วนของเครื่องเสียงเครื่องเล่นก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ จอไม่ใหญ่นะ การตกแต่งคอนโซลก็จะเป็นแบบ วงกลม มีนาฬิกาอนาล็อกนะครับ คล้ายๆการต่างที่สีของลายไม้นะครับ ในตัวของ controller controller นี่ก็เหมือนกันลักษณะเดียวกันนะครับ ออปชันเหมือนกันเลย ไม่ได้ต่างกันเลยนะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ หลังคากระจกนะครับ จะเป็นกระจกตอนหน้าและตอนหลังนะ ตอนหน้าสามารถสไลด์เปิดได้นะครับ มีม่านบังแดดไม่ต้องกลัวร้อนนะฮะ นี่คือภายในของรุ่น เอ เอ็ม จี นะครับผมนะ ดูด้านหลัง นี่นะครับ ด้านหลังของรุ่น เอ เอ็ม จี ก็เหมือนกันกับรุ่น Exclusive นะครับผม แต่ว่าจะมีสัญลักษณ์ที่ลำโพงก็คือเป็นของ Burmester นี่นะ สัญลักษณ์ที่ลำโพงแบบนี้นะครับ เวลาเพื่อนๆเราขึ้นรถหรือว่าญาติผู้ใหญ่ขึ้นรถนี่เห็นเครื่องเสียงก็โอ้โหตัวท็อปสุดนะอะไรประมาณนั้น นะภายในกว้างนะครับ ผมนั่งสบายนี่ไม่ต้องห่วงเรื่องของการนั่งโดยสารเลยนะ นั่งสบายมากๆนะครับผมอ่า ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนต่าง แปดหมื่น บาทนะครับ คันหนึ่งรุ่น เอ เอ็ม จี แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท กับอีกคันหนึ่งรุ่น Exclusive นะฮะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์นะครับ คัน AMG สีเทาดำ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโล ส่วนคันสีบรอนซ์เงินรุ่น Exclusive หนึ่งหมื่น เอ่อ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับผม ต่างกันประมาณ สี่หมื่น กิโลนะครับ แล้วก็ราคาต่างกันที่ แปดหมื่น บาท ก็ลองตัดสินใจนะครับผมว่าอยากจะได้รุ่นไหน เพราะว่ามันจะมีจุดจุดหนึ่งที่ผมลืมพาชมเมื่อกี้อีกแล้ว รุ่น Exclusive เนี่ยเขาจะมีตัว Air Balance นะครับผมเขาจะมีกระปุกน้ำหอมตรงเก๊ะใส่ของด้านหน้า นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมเลยดีกว่า นี่จะได้เห็นภาพจะได้แบบเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะฮะ ในรุ่น Exclusive เนี่ย เขาจะมี Air Balance อยู่ตรงนี้ ก็คือเป็นกระปุกน้ำหอมนี่ นะครับ ภายในของเจ้า Exclusive เนี่ยกลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นรถเบนซ์กลิ่นรถเบนซ์เหมือนรถใหม่อ่ะ นะท่านใดที่เคยไปดูรถใหม่ที่ศูนย์ Mercedes-Benz เนี่ยกลิ่นจะเป็นแบบนั้นเลยนะฮะ เพราะว่าเขามีน้ำหอมคอยควบคุมอากาศในรถนะฮะ จะมีในเฉพาะรุ่น Exclusive เท่านั้นนะ รุ่น AMG ไม่มีนะฮะ ในรุ่น AMG ไม่มีกระปุกน้ำหอมนะครับผมท่านใดที่ชอบความ Luxury ทั้งเรื่องของภายนอกภายในกลิ่นรวมถึงกลิ่นด้วยนะครับผม Exclusive เนี่ยจะตอบโจทย์นะฮะแต่ถ้าสายซิ่งนะฮะ AMG แน่นอนนะครับผมก็ลองตัดสินใจดูนะผมอันนี้ก็พามาเทียบกันระหว่างสองรุ่นนี้ส่วนต่าง แปดหมื่น ก็ลองตัดสินใจดูนะสำหรับวันนี้นะผมขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไปด้วยนะครับผมกดครั้งเดียวพอนะกดสองครั้งมันจะเป็นยกเลิกติดตามนะฮะกดแค่ครั้งเดียวพอนะครับผมขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ